สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ลงมาอ่างเก็บน้ำกุลิงอ ลงมาเบิ่งรถขุดจอก เพิ่นรื้อจอกขุดจอกออกจากอ่าง ทำความสะอาดอ่าง กำลังแปนพี่น้อง มีรถสามสี่คัน รถแมคโครกำลังจก จกขี้จอก ลมพัดจอกไหลเข้ามาทางนี้ก็มาจกทางนี้พี่น้อง ไหลไปทางใดก็เพิ่นก็ไปจกทางนั้น จกขึ้น จกขึ้นจากอ่างจากหนองให้มันแปนเนาะ พี่น้องก็สิได้หาอยู่หากินง่าย ใส่ด่างใส่มองก็ได้ ใส่เบ็ดใส่หยังก็ได้ คันว่าแต่มันแปนพี่น้อง โอ้ ดีใจนำเขาเจ้าอยู่ดอกบัดนี้ มันสิได้แปน อ่างแปนก็ได้หาอยู่หากิน อ๋อ หลายหมู่บ้านมาหาร่วมกันอยู่กับอ่างเก็บน้ำกุลิงอ หลายหมู่บ้านหลายอำเภอ มาหาอยู่หากินอยู่นี่ก็สิได้สำบายแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้คันมันแปนก็ได้หาอยู่หากินง่าย บ่คือมันหกอยู่เด้ ก็มันหกอยู่จั่งซี้ก็ โอ้ย หากินยาก หากินลำบากพี่น้องเลย บัดนี้รถเพิ่นมาจกมาลอกมาดึงขึ้นแล้วก็สิได้หาอยู่หากินสำบาย ก็สิบ่ได้ซื้อได้หยัง ทุนแรงทุนเงินไปหลายเติบอยู่ดอก คันได้หาอยู่หากินพี่น้อง <laughs> กำลังลมพัดกำลังเข้ามา แหย่เข้ามาทางนี้ รถแมคโครก็จกขึ้น จกขึ้นดันขึ้น สองสามสี่คันพี่น้อง รถแมคโครกำลังเฮ็ดงานอยู่ มันมาจกอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง กำลังแปน ลมพัด ลมพัดหย่อมาทางนี้ครับ แปนหลายเติบแล้วพี่น้อง แปนหลายเติบอยู่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องลงมาเบิ่งรถแมคโครจกจอก <laughs> จกจอกฮื้อจอกขึ้นจากอ่างเก็บน้ำกุลิงอหนองแจของเฮานี่แหละพี่น้องตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังไง ฝากพี่ฝากน้องไว้